สวัสดีครับ วันนี้มารีวิว ตัวแปะครับ งานกล้องจิ๋ว นะครับ ตัวกล้องไม่ค่อยใหญ่นะครับ ประมาณหนึ่งข้อหนึ่งข้อนิ้วก้อยนะครับ ตัวแปะจิ๋ว จากร้าน ช่างเต้ยครับไฮโลมหัศจรรย์ นะครับผม เดี๋ยวให้มาชมภาพกันครับผม ภาพชัดแจ๋วนะครับผม นี่ไม่แกะห้าเอี่ยวๆครับผม ชัดนะครับผมภาพชัด ชัดแจ๋วเลย นะครับ เห็นหมดนะครับ ทั่วจาน เห็นหมดนะครับเห็นทั่วจาน ลินให้ดูครับ เห็นหมดทั่วจานครับอยู่ตรงไหนก็เห็น มุมนี้อาจจะเป็นมุมอับ เห็นนะครับ ชัดแจ๋วนะครับผมสนใจก็ทักเข้ามาได้ครับ